เอาล่ะ ต่อไปตาสุดสวยที่สุดในโรงเรียนเก็บลาลาแล้ว เธอหยิบของฉันไปทำไม เขาไม่ได้เรียกว่าหยิบอย่า เฮ้ย มาเก็บแล้วเพื่อนรัก เอาละแป๊บนึงนะ มัน ขออนุญาตเดินแป๊บนึงนะ มันยาวนะ โอเค เอามาแล้ว ฮิฮิ เรามาพอดีเลย ฮิฮิ อันนี้คือกระเป๋าฉันเอง กระเป๋านายดูเชยมาก เราเอาอันนี้มานะ กระเป๋าเรา เรามาแล้วค่ะ สวยทุกคน มีใครรอสุดหล่อคนนี้ไหม อย่างเงียบๆกันสิจ้าสาวๆ ขึ้นไปเก็บของนะครับ นี่พี่ขอถามหน่อยดิ พี่เป็นหัวกะทิเหรอ ทำไมพี่ถึงแบบย้อมสีมันให้มันเป็นแบบนี้ มันน่าเกลียดจะตาย เมื่อกี้น้องพูดว่าอะไรนะคะ อ๋อ ไม่มีเป็นไร ไม่มีอะไรค่ะ เดี๋ยวถ้าได้พูดแบบเมื่อกี้อีกรอบนะโดนแน่ แล้วมันจะต้องเอากระเป๋ากลับให้น้องสาวฉันด้วยเนี่ย โอ้ย ช่างมันเถอะ กลับมาแล้วค่ะ มีใครคิดถึงไหม เลิก เมื่อไหร่ยายนี่จะเลิกหลงตัวเองเนี่ย เมื่อกี้พูดอะไรนะ ไม่ดีเลย เราก็ไม่ได้ถามเธอเหมือนกัน นี่หน่อยนี่ กล้าพูดแบบนี้กับฉันนะ ยายนี่ ไอ้ ต้องกลับบ้านแล้วสินะ เคน นายเป็นไงบ้างช่วงนี้ ถามคำถามแปลกๆ ก็ปกติดี ฉันรู้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้น เคน นายบอกฉันตามตรงเหอะ เดี๋ยวค่อยไปบอกกันที่แถวหน้าบ้าน มีอะไรกับสาวๆหรือเปล่านายอ่ะ ไม่ต้องยุ่งเรื่องชาวบ้านค่ะ ว้าว เราลืมคืนไม้กอ เดี๋ยวเราเอาไม้กอไปคืนกัน ฮิ เอาไปคืนเรียบร้อย ไปละด้านล่าง ขอหาของก่อน เอานี่ล็อกเกอร์เรา เราเอากระเป๋ากลับให้น้องๆเราด้วย เรากินของแล้วกัน เพราะฉันขี้เกียจแบกของเยอะ ฮิ น้ำน่ารักมากเลย พีท เธอสามารถเอาของไปมาให้ฉันได้ไหม แล้วทำไมต้องเป็นฉันน่ะเหรอเนี่ย ให้เบอร์รี่ได้ไหม เบอร์รี่ได้ เอามาเหอะ แล้วทำไมต้องเป็นฉันอีกเนี่ยพีท ก็เธอเป็นเพื่อนรักฉันนะ ฉันไว้ใจเธอสุดแล้ว โอเคก็ได้ ขอบคุณนะจ๊ะ เธอมีกระเป๋าแล้วนี่ ทำไมเธอไม่ใส่อ่ะ ขี้เกียจใส่อ่ะ จบไหม ไม่จบได้ไหม โอ้ย นี่ก็กวนกันไปเรื่อยเนี่ย ลงก่อน ลงไป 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 เอาล่ะ แยกกันกลับบ้านนะ เราขอกลับก่อนนะ เราต้องใส่เสื้อกันฝนด้วยนี่ว่า ไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกตายแน่ กลับก่อนนะ ได้ข่าวเนี่ยว่าฝนจะตกอะสวยแล้ว อันนี้ไม่ใช่ iPad ฉัน อันนี้ฉันยืม iPad เพื่อนมาฮิ ชึบ ชึบ ฉันต้อง เอาร่มก่อน ชึบ โอ้ยเปิดยากเปิดเย็น เออ เปิดยากจัง ชึบ เราก็น่าจะต้อง ถือของกลับบ้านนี่แหละ โรงเรียนเรา เขาให้แบบ เด็กนักเรียนกลับบ้านแบบลำบากมากเลย โอเค มันต้องมีคนถือกับคนเก็บอะใครจะกลับบ้านด้วยกัน เดี๋ยวเราถือให้เธอเบอร์รี่ อ่ะซาร่าน่าจะอยู่ร่วมกับฉันเหรอ ใช่แล้ว จะมีใครมาถือให้เราไหมนะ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  เราก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วแหละ ใครจะเป็นคนถือร่มล่ะคราวนี้ เดี๋ยวล่าถือเองเองเอง <laughs> จ้า เอาไปอันนี้แล้วกัน ชึบ เงียบเงียบ เงียบ ขออนุญาตเก็บของกันก่อนนะคะ ก็ยังหิวข้าวอยู่เลยนะเนี่ย พี่เธอกินอะไรเยอะขนาดนั้นอะเราก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เราสวบของไปทั่ว พูดง่ายๆ เอาจริงดิ เกมนี้ฉันยืมเพื่อนมานะฮิ ยังไม่ได้เคยบอกใครเลย เราวางไว้แหละ เดี๋ยวเราเอาเริ่มถือก่อน ชึบชึบชึบเปิดดีกว่า ชึบ นี่ มาแล้ว ปกติฉันอยากอยู่กับเบอร์รี่นะ แต่ว่ามีคนแย่ง มา เดี๋ยวฉันถือให้เอง โอเค เธอจะถือได้ใช่ปะ ได้เด้ เธอก็ตามมาด้วยนะ เธองั้นเอางี้ไหมล่ะเพราะเราอยู่ด้วยกันสี่คน เอาดิ นี่อยู่ด้วยกันสามคน เอาแล้วฉันอะ นั่นไง ก็อยู่ไงผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงถือเอายายนี่ ว่าแต่ฉันขอยืมเขาไปเล่นต่อดีกว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งฮิ ทำไมพวกเธอเพิ่งฉันถือคนเดียวเลยล่ะเอาล่ะใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะลาทุกคนนะคะบ๊ายบาย รักเหมือนกันนะคะ